คือวันนี้ช็อตเด็ดไปเจอผู้ประกอบการคนหนึ่งที่ก็เป็น เด็กหนุ่มเลยแล้วก็เป็นวิศวกรหนุ่มนะครับในความที่ตัวเองเป็นวิศวกรเนี่ยก็ถนัดในเรื่องของทักษะเกี่ยวกับสายช่าง ตัวเองก็ คือในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่ไม่ถนัดก็คือเรื่องของการ บริหารบริหารบัญชีบริหารการเงิน ทุกท่านรู้ไหมครับว่า สิ่งที่กำลังจะสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้คือปัญหาใหญ่ของผู้ประกอบการหรือ SME นะครับ คือธุรกิจเนี่ยมีรายรับอยู่มากมายนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยสิ้นปีมีแต่ตัวเลข
เงินไปไหน
หลายๆบริษัทเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ เงินสดไปไหนหมดครับแต่เห็นแต่ตัวเลขรายรับครับ น้องคาดหวังอะไรบ้างครับจากเนี่ยครับพี่สองคนอยู่สายงานด้านประกันชีวิตครับน้องบอกว่าพี่ครับ
ให้ช่วยเนาะให้ช่วยบริหารความเสี่ยง
อ่าให้ช่วยบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงนี้ก็คือเรื่องของรายรับของเขานะครับเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงยังไง น้องมีรายรับในบริษัทเยอะมากนะครับ แต่ท่านเชื่อไหมเวลามีรายรับเข้ามาเนี่ยน้องบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้จะไปลงตรงไหนไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะไปกองไว้ตรงไหน ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้ผู้ประกอบการหลายๆท่านมีปัญหาตรงนี้ครับ ไม่มีคนมาวางแผนการเงินให้ สุดท้ายเนี่ยน้องบอกว่าพี่ครับเรามาดูสิ้นปีเนี่ยรายรับรายรับเยอะมากครับแต่เงินสด ไปไหนหมดอะครับถ้าวันนี้มีนักวางแผนการเงิน มาวางแผนให้นะครับแล้วก็นักบัญชีดีๆนะครับมาวางแผนให้ทุกท่านว่าดีไหมครับที่จะจัดการกับปัญหานี้ครับ
เจ้าของธุรกิจอ่ะเขานอกจากเรื่องของการวางแผนการเงินแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของความมั่งคั่งที่เขาสะสมกันไว้แล้วจะถูกส่งต่อไปให้กับอีกรุ่น ให้กับลูกหลานน่ะ ได้อย่างได้ยังไงที่มันไม่ต้องตีกันตอนหลังอ่ะ
มันมีหลายมิติมากเลยงานที่เราทำในในส่วนของ Achieve นะครับในส่วนของที่ปรึกษาการเงินในส่วนของการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
เราจะค่อยๆนำเสนอนะฝากทุกท่านนะครับที่ ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับท่านลองเข้ามาดูนะครับ connection อยู่ในนี้บานเลยนะครับ connection อยู่ในนี้เยอะเลยท่านอาจจะพบสินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถจะไปต่อยอดได้
ค่ะ
ขอให้ทุกท่าน
ติดตามนะคะ
ติดตามนะครับ Achieve in Diff นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ค่ะ สวัสดีค่ะ